สวัสดีค่ะ พี่กัลมาไลฟ์แล้วค่ะ วันนี้นะคะ มาเลทนิดนึงนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็กล่าวทักทายกดไลค์กดแชร์ได้เลยค่ะ วันนี้กับสาระความรู้ในเรื่องของภาวะซึมเศร้าหลังคลอดค่ะ นะคะ หลายท่านอาจเคยสงสัยว่าตัวเองเป็นซึมเศร้าหลังคลอดหรือเปล่า หรือว่าเป็นโรคจิต หรือว่าเป็นภาวะเศร้าหลังคลอดที่มันเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นได้ในช่วงหลังคลอดเนี่ย แค่นั้นนะคะ วันนี้พี่กัลจะมาไลฟ์ในเรื่องของซึมเศร้าหลังคลอดที่เราพูดกันง่ายๆคือซึมเศร้าหลังคลอดค่ะ แต่มันมีระดับมีความต่างกันยังไงนะคะ พร้อมกับวิธีการประเมินเป็นเกณฑ์วินิจฉัยนะคะ ที่ใช้ว่าเรากำลังมีภาวะซึมเศร้าหลังคลอด เพื่อให้คุณแม่เนี่ยไปประเมินตัวเองค่ะว่าตอนนี้อยู่เลเวลไหน เป็นภาวะซึมเศร้าหลังคลอด หรือว่าเป็นแค่ซึมเศร้าหลังคลอดปกติ หรือว่าคุณแม่ เป็นเรื่องของภาวะเอ่อ โรคจิตหลังคลอดอ่านะคะ วันนี้ก็จะได้มารู้กันนะคะ ว่าเรากำลังเป็นแบบไหนค่ะ คุณ ซึมเศร้าหลังคลอดนะคะ ภาวะซึมเศร้าหลังคลอดสาเหตุหลักๆเลย สาเหตุคือมันเกิดจากการที่ ช่วงที่เราตั้งครรภ์มันมีฮอร์โมนที่เพิ่มมากขึ้น แต่พอหลังตั้งครรภ์หรือว่าคลอดแล้วเนี่ยฮอร์โมนมันจะลดลงอย่างรวดเร็ว ทำให้ส่งผลต่ออารมณ์ของคุณแม่นั่นเองค่ะ ด้วยความ โดยภาวะซึมเศร้าหลังคลอดเราอาจจะคุ้นหูกับคำว่าซึมเศร้าหลังคลอด แต่คุณแม่ทราบไหมคะ จริงๆแล้วเนี่ย มันแบ่งออกเป็นสามแบบ อ่า มีทั้งแบบปกติแล้วก็แบบไม่ปกติ อ่ะนะคะ เรามาดูกันว่าเราเป็นแบบไหนนะคะอ๋ออีกอย่างหนึ่งสำหรับสาเหตุของการเกิดภาวะซึมเศร้าหลังคลอดนอกจากเกิดจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนแล้วนะคะ ที่เป็นสาเหตุหลักแล้ว มันก็มีเป็นเรื่องของปัจจัยสนับสนุนด้วย ปัจจัยที่กระตุ้นให้เกิดด้วย อย่างเช่น ความผิดหวัง อ่า การเปลี่ยนแปลงของรูปร่าง การที่เราเลี้ยงลูกด้วยนมแม่ไม่สำเร็จ การที่แบบ เอ่อ ขาดคนพูดคุย ขาดคนดูแลนะคะ คุณแม่ที่เหนื่อยมากๆนะคะ แล้วก็แบบลูกงอแงเลี้ยงยากอะไรเงี้ยก็มีผลหมดเลย เป็นปัจจัยกระตุ้นนะคะ หรือคุณแม่ที่พักผ่อนน้อยอะไรเงี้ยก็มีผล กินไม่พอก็มีผลนะคะ อ่ะ มาพูดถึงการแบ่งกลุ่มของภาวะซึมเศร้าหลังคลอดที่เราควรจะรู้เลยนะคะ วันนี้จะไม่พูดถึงการดูแลรักษาเน้นเท่าไหร่นะคะ แต่อยากจะให้คุณแม่รู้ว่าประเมินตัวเองได้ว่าตอนนี้ตัวเองเป็นขั้นไหน เป็นแบบปกติไหม ใครผ่านอารมณ์ช่วงนี้ไปแล้ว แล้วรู้สึกว่า เฮ้ย เราผ่านมาแล้ว เรามีอาการแบบนี้มาแชร์ลิงได้เลยนะคะ สามกลุ่มนะคะ ที่เราจะแบ่งความภาวะซึมเศร้าหลังคลอด คือกลุ่มที่หนึ่งคือภาวะซึมเศร้าหลังคลอด หรืออาการซึมเศร้าหลังคลอด หรืออารมณ์เศร้าหลังคลอด ซึ่งเป็นกลุ่มที่พบได้บ่อยที่สุดนะคะ ประมาณ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ โดยที่เป็นอาการที่ ก็เกิดขึ้นได้ อ่า โดยคุณแม่จะมีอาการซึมเศร้าแบบเล็กๆน้อยๆนะคะ ความรุนแรงก็จะแตกต่างกันไป แต่ส่วนใหญ่จะเกิดโดยที่จะเกิดขึ้นในช่วง สองถึงห้า วันแรกหลังคลอดนะคะ ซึ่งจะหรือบางคนจะบอกว่าเกิดหลังจากนั้นได้ไหมก็คือได้นะคะ แต่ว่าจะอยู่ไม่นานนะคะ ภาวะซึมเศร้าหลังคลอดที่เป็นภาวะซึมเศร้าที่เกิดขึ้นได้บ่อยเนี่ย ไม่ผิดปกติเนี่ย เกิดขึ้นไม่นานนะคะ ไม่เกินสองสัปดาห์ อืม บางคนที่เกิดเลทนะคะ หมายถึงว่าอาจจะคลอดมาเดือนแล้ว หนึ่งเดือนแล้ว แต่เพิ่งมีอาการลักษณะซึมเศร้าหลังคลอด แต่ อาการคุณแม่จะมีอาการรู้สึกแบบอารมณ์แปรปรวน สับสน อารมณ์เปลี่ยนง่าย หงุดหงิดง่าย วิตกกังวล จิตใจอ่อนไหวนะคะ นอนไม่หลับอ่อนเพลีย เบื่ออาหาร เบื่ออาหารแต่ยังกินได้อยู่นะ แต่ แต่ยังกินได้อยู่เน้นนะ ไม่ ไม่ใช่ไม่กินเลยนะคะ เบื่ออาหาร มีอาการเศร้า เหงา เอ่อ ร้องไห้โดยไม่ทราบสาเหตุ อันนี้คือภาวะซึมเศร้าหลังคลอดที่เกิด เป็นภาวะที่ปกติเกิดขึ้นได้แม่หลังคลอดทั่วๆไป อาการส่วนใหญ่แล้วจะเกิดภายในสองสัปดาห์แรกหลังคลอด และถ้าหรือบางคนเกิดนานกว่านั้น หมายถึงว่าหลังคลอดนานกว่านั้นได้ไหมได้ หลักการสังเกตภาวะซึมเศร้าหลังคลอดที่เป็นปกติจะเกิดขึ้นและอยู่แค่ประมาณสองสัปดาห์ อาการก็จะดีขึ้นนะคะ ต่อไปเป็น อาการที่สองนะคะ อันนี้แหละที่เริ่มมีความผิดปกติมาฟังมาฟังนะคะ โรคซึมเศร้าหลังคลอด อันนี้เห็นไหมคะ พี่กัลใช้คำว่าโรค เมื่อกี้คือภาวะซึมเศร้าหลังคลอดเกิดขึ้นได้ อันนี้เรามาถึงโรคซึมเศร้าหลังคลอด ซึ่งอ่าเป็นความไม่ปกติแล้วนะ อันนี้เดี๋ยวจะมีเกณฑ์ให้คุณแม่ไปประเมินตัวเองนะคะ เอ่อ โรคซึมเศร้าหลังคลอด หรือว่าถ้าภาษาทางการแพทย์คือ postpartum depression นะคะ เป็นกลุ่มที่พบได้ประมาณสัก สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของคุณแม่ที่มีการซึมเศร้าทั้งหมด เป็นอาการที่ต่อเนื่องจากภาวะซึมเศร้าในแบบแรก ก็คือต่อจากข้อหนึ่งมานะคะ ถ้าซึมเศร้าหลังคลอดเมื่อกี้พี่กัลเน้นแล้วว่าจะเป็นไม่เกินสองสัปดาห์นะคะ แต่ถ้าเป็นโรคซึมเศร้าหลังคลอดนะคะ จะเป็นอยู่นานค่ะ ประมาณสี่สัปดาห์หรือหนึ่งเดือนนั่นเอง อ่า นะคะ โดยอาการเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเมื่อหลังจากคลอดแล้วประมาณสักสองสัปดาห์ขึ้นไปนะคะ ก็จะเริ่มมีอาการ หรือบางคนจะเกิดในช่วงลูกวัย สี่ถึงหก สัปดาห์นะคะ โดยอาการจะอยู่ประมาณสี่สัปดาห์นะคะ อาการโดยรวมก็จะคล้ายๆกับอาการในภาวะซึมเศร้าหลังคลอดนะคะ ก็คือเบื่ออาหารนะคะ อารมณ์แปรปรวน หงุดหงิดง่าย ร้องไห้ไม่ทราบสาเหตุนะคะ อาการจะเริ่มรบกวนชีวิตประจำวันของคุณแม่นะคะ คุณแม่อาจจะมีการ ไม่อยากกิน ไม่ลุกจากเตียง เอาแต่นอนร้องไห้ เลี้ยงลูกไม่ได้ ต้องมีคนมาช่วยเลี้ยงลูกนะคะ แต่ว่าลักษณะของกลุ่มนี้คือยังไม่ถึงขนาดมีความหลอนหรือว่าหลุดออกจากความเป็นจริงนะคะ จะไม่มีการทำร้ายร่างกายตัวเองลูกนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีแวบๆคิดก็ตาม แต่จะไม่ทำไม่ลงมือทำนะคะ โดยโรคซึมเศร้าหลังคลอดเนี้ยจะต้องได้รับการรักษาอย่างเร่งด่วน ดังนั้นคุณแม่จำเป็นไม่สามารถหายได้เองนะคะ คุณแม่จึงจำเป็นจะต้องประเมินตัวเองค่ะ ว่าเรากำลังมีภาวะซึมเศร้าหลังคลอดแบบเป็นโรคหรือเปล่า อ่า นะคะ ใครกำลังสงสัยตัวเองไหมว่าเราเป็นโรคซึมเศร้าหลังคลอดหรือเปล่านะคะ มีการประเมินนะคะ โดยใช้เกณฑ์การวินิจฉัยภาวะซึมเศร้าหลังคลอดของสมาคมจิตเวชศาสตร์ของอเมริกานะคะ ดี เอส เอ็ม วี นะคะ มีด้วยกันทั้งหมด เก้า ข้อนะคะ เก้า ข้อ อ่า เก้า ข้อนี้คุณแม่จะต้องมี ห้า ข้อใน เก้า ข้อนี้ โดยจะต้องมีข้อหนึ่งและข้อสองด้วยนะคะ เดี๋ยวลองฟังพี่กันนะคะ อาการแรก เก้า ข้อนี้นะคะ หนึ่ง ซึมเศร้าหม่นหมองหดหู่ร้องไห้ สอง ค่ะ ความรู้สึกสนุกสนใจทำกิจวัตรประจำวันที่เคยชอบลดลง รู้สึกเบื่อหน่ายในการดูแลลูก เบื่อมากแบบไม่อยากอุ้ม ไม่อยากจับนะคะ สาม เบื่ออาหาร หรือในทางตรงกันข้ามคืออยากกินตลอดเวลา สี่ ค่ะ ไม่มีจิตใจจะทำอะไรเลย เหนื่อยง่าย อ่อนเพลียตลอดเวลา ห้า การนอนเปลี่ยนแปลงค่ะ อาจ อาจง่วงนอนตลอดเวลาหรือนอนไม่หลับ หก รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า เป็นแม่ที่ไม่มีความหมาย ไม่มีความสามารถนะคะ เจ็ด ไม่มีสมาธิความคิดอ่านจดจ่อในสิ่งที่ทำลงไปนะคะ เลื่อนลอยใจลอยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ แปด ค่ะ เคลื่อนไหวช้าลง หรืออยู่ไม่เป็นสุข และเก้าค่ะ มีความคิดที่จะฆ่าตัวตาย อ่า มีความคิดแต่ยังไม่ได้ลงมือนะคะ ซึ่งคุณแม่ถ้ามีนะคะ อย่างน้อย ห้า ใน เก้า ข้อที่พี่กันอ่านไป โดยต้องมีข้อหนึ่ง ซึมเศร้าหม่นหมองหดหู่ร้องไห้ และข้อสองร่วมด้วยนั่นคือ ความรู้สึกสนุกสนใจทำกิจวัตรประจำวันที่เคยชอบลดลง เบื่อหน่ายการดูแลลูกนะคะ สองข้อนี้ต้องมีนะในห้าข้อที่ต้องที่มีนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็มีเกือบตลอดเวลาเป็นทุกวันนะคะ แล้วก็เป็นนานต่อเนื่องเกินอย่างน้อยสองชั่วโมง เอ๊ะ อย่างน้อยสองสัปดาห์ อันนี้แสดงว่าคุณแม่เข้าข่ายจะเป็นภาวะ จะเป็นโรคซึมเศร้าหลังคลอดแล้ว ต้องได้รับการรักษาไม่หายเอง โรคซึมเศร้าหลังคลอดเราจำเป็นต้องได้รับการรักษานะคะ ไม่หายเองค่ะ ต้องไปพบแพทย์ค่ะ เริ่มจากการไปพบสูติแพทย์แล้ว หรือถ้าสูติแพทย์ส่งสูติแพทย์เนี่ยอาจจะประเมินแล้วก็ส่งตัวไปหาจิตแพทย์ หรือคุณแม่จะข้ามไปหาจิตแพทย์เลยก็ได้ ถ้ารู้สึกว่าตัวเองแบบไม่น่าจะใช่และโรคซึมเศร้าหลังคลอดเนี่ยไปได้เลยนะคะ ต่อไปในกลุ่มที่สาม ซึ่งกลุ่มนี้น่ากลัวมากนะคะ คือเรื่องของโรคจิตหลังคลอด อ่าโรคจิตหลังคลอดนะคะ เป็นกรณีที่พบได้ไม่บ่อย สามารถพบได้ไม่บ่อยนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง รายจากการคลอด หนึ่งพัน ราย อ่าแต่พบนะคะ เริ่มเกิดได้นะคะ ตั้งแต่หลังคลอด สี่ สัปดาห์ขึ้นไป และจะอยู่นานไปจนกว่าการรักษาจะได้ผลนะคะ โดยอาการเนี่ยจะรุนแรงมากนะคะ รุนแรงกว่าโรคซึมเศร้าหลังคลอด และอาจแล้วก็คือหนักแบบถึงขั้นเรียกว่าโรคจิตนะคะ แม่จะมีอาการหงุดหงิด สับสน นอนไม่หลับ ถ้าใครขัดใจคือโกรธรุนแรง มีการแสดงออกทางอารมณ์ที่ไม่สัมพันธ์กับเหตุการณ์นะคะ เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย หวาดกลัวมากนะคะ นอนไม่ได้ น้ำหนักลด ในรายที่อาการรุนแรงมากๆเนี่ยจะมีได้ยินเสียงแว่วหรือว่าภาพหลอนทางประสาทค่ะ หรือบางคนทำร้ายลูกตัวเองนะคะ จำได้ไหมที่ก่อนหน้านี้มีข่าวที่ว่าแม่ แม่ฆ่าลูกอ่ะในทางภาคเหนือนะคะอ่าอันนี้เลยนะคะ ซึ่งอ่ะ ง่ายๆก่อน กรณีถ้าคุณแม่มีอาการอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ คุณแม่หลังคลอดสี่สัปดาห์ขึ้นไปมีอาการใดอย่างใดอย่างหนึ่งต่อไปนี้ ให้ไปพบแพทย์ทันทีคือ เห็นและได้ยินเสียงที่ไม่มีตัวตน หูแว่ว หูแว่วนี่คืออาการหูแว่วนะคะสองไม่แน่ใจว่าสิ่งใดเป็นเรื่องจริง ไม่ใช่เรื่องจริง อาจจะคิดไปว่านี่คือเรื่องจริง แต่จริงๆแล้วคือคิดกินคิดคือหลอนนะคะ เหมือนประมาณว่าหลอนนะคะ มีความคิดว่าจะทำร้ายลูกหรือทำร้ายตัวเอง มีความคิดว่าจะฆ่าตัวตายหรือทำฆาตกรรมนะคะ อันนี้เลยนะคะ ซึ่งการรักษาโรคจิตแน่นอนต้องไปหาคุณหมอนะคะ คุณหมอจะมียาให้แล้วก็ทำจิตจิตบำบัดร่วมด้วย โดยคุณแม่ที่มีอาการโรคจิตหลังคลอดเนี่ยแนะนำว่านะคะ ควรไม่ไม่ควรเลี้ยงลูกเอง และหรือว่าอยู่กับลูกโดยลำพังนะคะ เพราะจะนำมาซึ่งเหตุการณ์ไม่คาดคิดได้นั่นเองค่ะนะคะ อันนี้อ่ะฟังดูแล้วคิดว่าตัวเองเป็นแบบไหนคะ เป็นภาวะซึมเศร้าหลังคลอดที่เป็นภาวะปกตินะคะ จะเกิดขึ้นได้นะคะ เป็นนานประมาณสักสองสัปดาห์แล้วก็จะหายไป การรักษาก็ส่วนใหญ่จะเป็นแบบใช้จิตใจใช้แบบการดูแลช่วยนะคะ หรือเป็นเรื่องของโรคซึมเศร้าหลังคลอดนะคะ ก็จะเป็นประมาณ เอ่อสี่สัปดาห์เนาะ ก็จะมีอาการรุนแรงกว่าซึมเศร้าหลังคลอดธรรมดานิดนึงนะคะ แล้วก็แล้วก็มีห้าข้อในเก้าข้อที่พี่กันบอกไป และภาวะจิต โรคจิตหลังคลอด อันนี้ก็คือเริ่มเริ่มแบบทำร้าย มีความคิดที่จะทำร้าย ลูกฆ่าลูกทำร้ายตัวเองนะคะ เห็นหูแว่วภาพหลอนนะคะ อันนี้คือโรคจิตหลังคลอดนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ